เรียนท่านประธานสภาที่เคารพและเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านผมสยามเพ็งทองผู้แทนราษฎรจังหวัดบึงกาฬเขตหนึ่งพรรคภูมิใจไทย เรื่องที่จะขอหารือวันนี้เป็นเรื่องความมั่นคงชายแดนของไทยในพื้นที่ดอนโคราชบริเวณแม่น้ำโขงอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับ ในส่วนที่สัญญาทราเซ่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก สรุปได้ว่าในแม่น้ำโขงถ้ามีแม่น้ำสายแยกแยกออกเป็นหลายสายให้ใช้ร่องน้ำลึกที่ติดกับฝั่งไทยที่สุดเป็นเส้นแบ่งเขตแดนหมายความว่าเกาะแก่งในแม่น้ำโขงจะเป็นของประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดซึ่งสัญญาฉบับนี้ทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบเป็นอย่างมากครับท่านประธานโดยเฉพาะในปัจจุบันสภาพแวดล้อมได้เปลี่ยนไปหลายพื้นที่ที่เป็นสายแยกของแม่น้ำโขงที่ติดกับฝั่งไทยไม่ได้เป็นร่องน้ำลึกครับเป็นเพียงแค่ทางน้ำผ่านร่องน้ำตื้นเขินเรือขนาดใหญ่ไม่สามารถสัญจรได้บางพื้นที่กลายเป็นแผ่นดินติดกับประเทศไทยแล้วเช่นที่ดอนโคราชของจังหวัดบึงกาฬครับ แต่ในพื้นที่ดอนโคราชกลับมีพลเรือนและกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายมาสร้างถิ่นฐานและที่อยู่อาศัยจำนวนมากทั้งๆที่เป็นแผ่นดินที่ติดกับตลิ่งของไทยนะครับแต่ทำไมเรากลับปล่อยปละละเลยให้ประเทศอื่นมาอยู่อาศัยพื้นที่ตรงนี้มันไม่ควรจะเป็นของประเทศอื่นครับมันควรจะเป็นของประเทศไทยครับท่านประธาน และยังทราบมาอีกครับว่าน่านน้ำบริเวณดอนโคราชมีการเรียกเก็บค่าผ่านทางจากเรือของไทยประมาณเที่ยวละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำนานาชาติครับเป็นแม่น้ำสากลที่ใช้ร่วมกันระหว่างนานาประเทศการที่มีกลุ่มคนมาอาศัยอยู่และเรียกเก็บค่าผ่านทางแบบนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่ครับท่านประธาน ท่านประธานครับจังหวัดบึงกาฬยังมีปัญหาสำคัญอีกเรื่องคือเรื่องของยาเสพติดครับที่ระบาดไปทั่วทั้งจังหวัดและตรงพื้นที่ดอนโคราชอาจจะเป็นจุดเสี่ยงสำคัญในการลักลอบนำเข้ายาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายเนื่องจากมีพื้นที่ติดกับแผ่นดินไทยทำให้การลักลอบสามารถทำได้โดยง่ายครับจึงอยากให้ช่วยตรวจสอบและแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนครับเพราะถ้าไม่แก้จะทำให้ประเทศไทยต้องสูญเสียดินแดนอีกมากโดยเฉพาะจังหวัดที่ติดกับแม่น้ำโขงและถ้าเราแก้ปัญหานี้ได้จะทำให้ประเทศไทยได้ดินแดนเพิ่มอีกหลายพันไร่และสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับเอาไปแก้ปัญหาเรื่องที่ทำกินให้กลุ่มสมัชชาคนจนหรือเกษตรกรผู้ยากไร้ก็ได้ครับจึงอยากฝากท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีและกระทรวงที่เกี่ยวข้องกระทรวงต่างประเทศกระทรวงกลาโหมโดยท่านสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งท่านเป็นคนอีสานเหมือนกันครับและเชื่อว่าท่านมีความเข้าใจเรื่องความมั่นคงชายแดนเป็นอย่างดีขอให้ช่วยเร่งตรวจสอบและแก้ไขปัญหาดังกล่าวเพื่อประโยชน์ของชาติและพี่น้องคนบึงกาฬด้วยครับด้วยความเคารพครับท่านประธานขอบพระคุณครับ
ต่อไปขอเชิญ